วันนี้เป็นวันเก็บไข่แล้วก็สามีก็จะเก็บสปอด้วย
เป็นขั้นตอนที่ ยากที่สุด
ผ้ากินกล้วยเซ็กซี่มากเลยค่ะ
ป๊าป๊าน้ำเป็นไงบ้าง
สวัสดีค่ะ แม่แม่ วันนี้เป็น day 11 ของรอบเดือนเนาะ 7:14 นาทีนะคะ วันนี้เป็นวันเก็บไข่แล้วก็สามีก็จะเก็บสปอด้วยนะคะ <laughs> เก็บเชื้อเก็บไข่เนาะวันนี้ก็เป็นครั้งที่ 2 ในรอบอายุ 41 ปีของครูก้อยก็เป็นการเก็บไข่ครั้งที่ 2 ก็คือไข่เดือนที่แล้วมาครั้งหนึ่งวันนี้ก็เป็นเก็บไข่อีกเดือนหนึ่งก็ติดกันเลย วันนี้ก็จะสังเกตว่าเราหน้าสดมากก็คือไม่มีการแต่งหน้า
เครื่องประทินผิว
เครื่องประทินผิวน้ำหอมโรลออนลิปหรือสเปรย์อะไรต่างๆยังไม่ได้เลยนะคะต่างหูแหวนนาฬิกาสร้อยคออะไรก็ไม่ต้องเอามานะคะ เพราะว่าวันนี้ผู้หญิงก็จะสลบส่วนผู้ชายก็จะเข้าไปในห้องเก็บเชื้อคุณหมอนัด 7:30 เดี๋ยวจะเข้าไปแล้วนะคะ เพราะว่าครูก็จะเก็บไข่ 8 โมง 7:30 ก็คือไปเตรียมหาเส้นค่อนข้างหาเส้นยากเวลาที่จะเจาะเขาเรียกว่าเดินยา
แล้วก็เมื่อคืนงดน้ำงดอาหาร ส่วนของผู้ชายไม่ต้องงดนะยังคงทานได้อยู่ เมื่อเช้าพี่เจมส์ก็ทานอะไรบ้างคะ
ต้ากับ MCO 2 เม็ด
MCO 2 เม็ดก็คือ MCO เราทานก่อนที่จะปฏิบัติภารกิจอยู่แล้วไงคะงั้นคนที่จะมาเก็บเชื้อก็เน้นเลยว่าวันที่จะมาเก็บเชื้อก็ต้อง 2 เม็ดมาประมาณ 30 นาที ผู้หญิงกินอะไรไม่ได้แล้ว มีความกังวลอะไรไหมคะ
ไม่มีครับ
รอบนี้ดื่มน้ำเยอะกว่าเดิม เพื่อที่จะให้แบบออกมาเยอะหน่อยรอบที่แล้วออกมาน้อยหน่อยนึงนะคะก็ต้องกินน้ำเยอะนิดนึงนะคะ ส่วนคุณแม่ก็เข้าไปนอนขำๆนะคะประมาณ 20 นาทีทุกอย่างก็จบ เสร็จสิ้นเก็บไข่แป๊บเดียว รอบนี้ไข่น้อยด้วยน่าจะเร็วขึ้นนะคะ ไข่แค่ 10 ฟองเอง ไม่รู้ว่าจะเก็บได้ทั้ง 10 หรือเปล่า จะรายงานให้แม่ๆฟังนะคะ ไปเลยค่ะ อันนี้คือเป็นใบเก็บน้ำเชื้อ นะคะ ชื่อนามสกุลเรียบร้อยนะชาราเชษะ อันนี้เป็นการเซ็นยินยอมเก็บไข่นะคะ ยินยอมให้เก็บนะคะ ตรงนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
โอเค เข้าห้องเก็บไข่แล้วค่ะ ไปดมยาสลบกัน ตอนนี้กำลัง หาเส้น เดินยานะคะ เป็นขั้นตอนที่ <laughs> ยากที่สุด
ครั้งที่แล้วข้างนี้ไหมคะ
ข้างนี้ตรง
ตรงฝั่งนี้
ฝั่งนี้ค่ะ
เดี๋ยวหนูขออนุญาต
ลองเทียบ สรุปนะคะ รอบเดียวผ่านค่ะ แล้วก็ไม่เจ็บเลย ครั้งนี้เตรียมใจมา2 <laughs> เข้าไปในห้องเก็บไข่เรานะคะทุกคน ห้องที่เราคุ้นเคย ห้องเก็บไข่ มันจะเหนียวเหนียวหน่อยนะ เป็นที่ดัก น้ำแดง ตอนนี้ 8:47 เข้าไปตอน 8 โมง อู้นานเนาะ 47 นาที แต่เก็บจริงๆกี่นาทีนะคะ
หนูว่าน่าจะประมาณสัก25 นาที
นานกว่าเดิมเหรอ
ประมาณ20-25 นาทีประมาณนะคะ
ข้างขวา5ใบ ขวาได้4
ข้างซ้าย
9ใบได้5
9ได้5รวมเป็น9ใบ
ถูกต้อง
โอเคค่ะ
เป็นไงมั่งแม่ได้กี่ใบ
9ใบเลขสวย
โอ้ถามจริง
ก็มี10ใช่ไหมเก็บได้9
โอ้ถ้ากินกล้วยเซ็กซี่มากเลยค่ะ 9เหรอ
น่ามึนๆหน่อย
ต้องมาซื้อหน่อยแล้วเพราะว่า วันนี้เบอร์หวยออก
เหรอ
ต้องมี9นะ
งวดที่แล้วออก90นะงวดนี้ซื้อ91ไหม
พี่รู้พี่ซื้อไปแล้ว
ไม่หรอ เอาถั่วเขาไปเอากล้วยเขาไปเอาเค้กกล้วยหอมเขาไป <laughs> ที่คลินิกเดี๋ยวพรุ่งนี้รู้ผลว่าปฏิสนธิติดกี่ตัว ป๊าป๊าน้ำเป็นไงบ้าง
ดีดี
เหรอเดี๋ยวเราดูพรุ่งนี้นะ ไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องเยอะหรอกมีไข่แค่9เอง มื้อแรกนะคะซุปกระดูกหมู คือหลังที่สลบอะค่ะเราก็ควรจะกินแบบเป็นแนวแบบนี้ก่อนซุปๆอย่าเพิ่งส้มตำอย่าเพิ่งต้มแซ่บกันก่อนนะคะ ก็เลยทานซุปกระดูกหมูทรงปลา ก่อนกลับบ้าน นุ่มดีอร่อย ตะกี้คุณหมอรายงานแล้วค่ะได้ไข่9ใบจาก10ส่วนสุกเท่าไหร่ปฏิสนธิเท่าไหร่เดี๋ยวพรุ่งนี้นักวิทย์ก็จะรายงานเป็นวันพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวรายงานให้แม่ๆฟังค่ะ
สวัสดีค่ะ